สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้สิพาผัดพริกหมู กินหอมๆรสนัวๆตามมาเบิ่งวิธีเฮ็ดนำกันค่ะ ตั้งกระทะเอาน้ำมันใส่ลงไป จะเป็นน้ำมันพืชน้ำมันหมูก็ได้ค่ะ ตามด้วยกระเทียมสับ ผัดกระเทียมสับให้เหลืองหอมค่ะ เอาหมูใส่ลงไปค่ะ เอาเนื้อหมูใส่ลงไป แล้วก็ผัด คลุกเคล้าให้เข้ากันกับกระเทียมค่ะ ผัดไปจนกว่าหมูจะสุก ผัดไปเรื่อยๆค่ะ
เป็นเสียงกิน
ตอนนี้หมูก็เริ่มสุกแล้ว
ไม่มีเสียง เสียงจมูกได้ยินแค่ไม่มีเสียง เมื่อเช้าเลยโทรหา
มาเริ่ม
ว่าซื้อวัคซีน
ปรุงรสกันค่ะ
โควิดให้พี่หน่อย
เอาพริกใส่ลงไป
แต่เนื้อไม่สุก
หอมใหญ่ค่ะ
จามแล้วมันก็ เจ็บคอมาก แล้วมันก็น้ำมูกไหล หายใจได้รูเดียว
ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากัน
แล้วกินยานั่นขวดสีเขียว
พริกแดงๆเนี่ยเป็นพริกแดงจินดาเด้อค่ะ
ซื้ออะ ไม่ช่วยได้
พันธุ์นี้เผ็ดหน่อย ใส่หลายปานใดก็บ่ค่อยเผ็ดพี่น้อง ตอนนี้กลิ่นของหอมใหญ่ออกหอมคักค่ะ
พาราก็มีนะพาราที่นั่น ยากินไป แล้วกิน ข้าวแล้วเราก็กิน
ปรุงรสด้วยซอสหอย ใส่เบิดขวดเลยพี่น้อง เหลือหน่อยค่ะ ตามด้วย รสดีค่ะ ซอสฝาเขียว เพิ่มสีให้สวยด้วยซีอิ๊วดำค่ะ ใส่เล็กหน่อยก็พอ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ เมนูผัดนี่เฮ็ดง่ายเนาะค่ะ สุกไวได้กินเร็ว เติมน้ำลงไปเล็กน้อยค่ะ ผัดสิได้บ่แห้งจนเกินไป เสร็จแล้วพี่น้องพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ หอมหอม มาเด้อมาเด้อไผยังบ่กินข้าวมากินนำกันค่ะ แซ่บแซ่บพี่น้อง